ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาแชร์วิธีการและก็ประสบการณ์ที่ผมไปลง Sea Dragon นะครับผมว่าแต่ละด่านเนี่ยเราจะเอาตัวรอดยังไงกับปาร์ตี้นอกนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้างที่จะอยู่กับปาร์ตี้นอกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้มีตี้ประจำนะครับก็หลังๆมาเนี่ยเริ่มมี ปาร์ตี้ในกิลด์แล้วผมแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมตี้นอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการนะเอาตัวรอดกับปาร์ตี้นอกนะว่ามีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่ละด่านเนี่ยเราสังเกตอะไรอย่างไรนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์น้อยๆนะหรือใครที่แบบอยากไปปาร์ตี้นอกเนี่ยไม่มีตี้ประจำนะครับผมเพราะว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยตรงกับคนอื่นนะก็มารับชมกันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะและวิธีเอาตัวรอดนะครับผมตอนนี้ก็ไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอกันได้เลยครับอ่าโอเคครับผมเมื่อเริ่มมานะครับผมอันนี้ผมจะปรับคลิปให้มันเร็วนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปนะอ่าเมื่อเริ่มมานะครับผมด่านเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องยิงปืนใหญ่นะครับผมแต่ว่าสมัยเนี่ยเขา อัด damage กันนะครับผมอันเนี้ยก็จะเป็นตี้นอกนะจะเห็นว่าคุยแบบภาษาอังกฤษกันล้วนๆเลยนะครับผมแต่ว่าตี้เนี่ยเขามีคนเคยผ่านมาแล้วนะครับผมแล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยผมลงตั้งแต่แบบ sea มันมาแรกๆเลยนะครับผม ว่า mechanic เราอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะแล้วก็คนส่วนใหญ่ในตี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะ แรกๆก็คือเนี่ยอัด damage ไปเลยนะครับผมมันจะมีสาม wave นะสำหรับด่านนี้นะครับผม ซึ่ง wave หนึ่ง wave สองเนี่ยเราก็เคลียร์ให้หมดนะพอ wave สามเนี่ยเขาจะดอง ulti ไว้ wave สามนะครับผมพอ wave สามมาเนี่ยเขาจะอัด ulti ทุกตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวดูนะอันนี้มัน wave สองแล้วนะครับผม เดี๋ยว wave สามเนี่ยเขาจะยัด ulti ทั้งหมดนะมันก็จะเคลียร์เร็วมากนะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับแป๊บเดียวก็หมดเลยนะครับผมอันนี้ขนาดปาร์ตี้ช่วงแรกๆนะเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมน่าจะอาทิตย์แรกที่มันเข้ามาเลยนะ สำหรับด่านต่อไปเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสออกด่านที่แบบประมาณ สี่ห้า ด่านนะ แต่ว่าด่านเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยเขาเคยเล่นกันมาหมดแล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าให้ยัด damage ไปเลยนะไม่ต้องไปสนใจนะครับผมนอกจากว่ามันมี เอฟเฟกต์ buff สีแดงนะที่มันตีเพื่อนได้นะครับผมก็อันนั้นก็ปล่อยให้ตัวตีไกลทำไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ทั่วไปเนี่ยอย่างตีเนี่ยนะครับเขาจะยัด damage ไปเลยนะเราก็ไม่ต้องไปสน mechanic มากมายนะครับผม ซึ่ง mechanic ของด่านเนี่ยมันก็ง่ายๆนะครับผมก็มันจะมีแท่นสีนะครับอย่างที่เห็นนะเดี๋ยว mechanic แต่ละด่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นข้อความไว้แล้วกันนะจะได้อ่านดูได้ง่ายๆนะเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างเร็วนะครับผม แล้วก็ในคลิปเนี่ยมันจะไม่ได้ทำตาม mechanic ขนาดนั้นนะเพราะว่าตี้นี้มันมีประสบการณ์นะครับผมขนาดแบบอาทิตย์แรกนะเขายังมีแบบเคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมส่วนใหญ่เขาเลยจะให้อัดอัด damage เข้าไปนะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะเป็น buff สีแดงแล้วนะครับผมซึ่งมีโอกาสที่เราจะโจมตีโดนเพื่อนได้นะแบบนี้นะครับก็ปล่อยให้ตัวตีไกลเขาเคลียร์ไปนะหรือไม่ก็ปล่อยให้คนคนเดียวเนี่ยเขาเคลียร์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะตีโดนกันเองแล้วก็ตายได้นะครับ อย่างในตี้เนี่ยเขาก็มีตัว damage นะช่วยกันอัดนะตัวตีไกลหลายตัวพยายามช่วยกันอัดเข้าไปนะครับผมเราก็ มีหน้าที่เคลียร์ตัวที่มันหนีออกมานะถ้าแบบแบบไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้นะพยายามอย่าไปตีใกล้ๆเพื่อนนะครับ อ่าส่วนด่านโกเลมนั้นน่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนนะครับผมด่านลาวานี่นะซึ่งปัญหาของผมก็คือผมไม่รู้ว่าเขานับเลขยังไงนะเทคนิคก็คือต้องซูม map เข้าไปนะครับผมแล้วก็ เลขเนี่ยมันจะเป็นเข็มนาฬิกานะครับผมตามแท่นนะมันน่าจะมีสิบสองแท่นอะพอดีนะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้ตรงตามเข็มนาฬิกาเป๊ะๆนะมันจะเอียงๆนิดนึงนะซึ่งใน คลิปเนี่ยผมก็ขึ้นไปค่อนข้างมั่วนะเขานับเลขอะไรกันหมดแล้ว ผมขึ้นมั่วนะครับผมแล้วก็ผมจำเนี่ยว่าผมอยู่ข้างๆใครนะครับผมแล้วก็ผมก็วิ่งไปตามนั้นนะเทคนิคผมก็แบบนี้เลยครับผมจำว่าคนข้างๆผมคือใครนะ แต่ว่าเทคนิคที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยพยายามไปอยู่ ถ้าเราไม่รู้จะขึ้นแท่นไหนนะครับไปอยู่แบบแท่นข้างบนๆนะมันจะไม่ค่อยมีคนจองนะครับผม แท่นใกล้ๆตัวแท้งนะครับผมก็คือแถวบนๆของแมปนะครับผมอันเนี้ยผมแบบขึ้นมั่วนะก็โดนด่าไปทีนึงนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันนับยังไงไง จะนับตามเข็มนาฬิกามันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเฉียงๆนะเห็นไหมในแบบว่ามันจะเฉียงๆนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ผมก็จำคนที่อยู่ข้างๆผมไปนะครับผมก็โดนด่าไปหนึ่งแมตช์นะไม่เป็นไรนะครับแบบนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะผมมันจะปล่อยลาวามาทุกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินะก็พยายามดูตัวหนังสือตรงกลางจอนะมันจะมีนับถอยหลังนะครับผม หรือง่ายๆก็ตีไปสักครู่หนึ่งนะแล้วก็พยายามมาเตรียมที่แท่นนะนี่โดนด่าแล้วเรียบร้อย มาเตรียมที่แท่นนะครับผมแล้วก็ดูนะครับผม ว่า มันหมดหรือยังนะลาวาหมดแล้วเราก็ลงไปตีต่อนะครับผมคือก่อนลาวามันจะมาเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือตรงกลางจอนะเหมือนทุกด่านเลยครับผมตรงกลางจอข้างบนเนี่ยประกาศเหลืองๆนะครับผม อ่าแค่นี้ก็ทำวนไปเรื่อยๆนะทำแบบนี้วนไปเรื่อยแป๊บเดียวมันก็ผ่านแล้วนะผมว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าแบบทุกคนลงเป็นนะครับ อ่าตรงนี้ผมก็พิมพ์ขอโทษเขาไปนะเพราะผมจำตำแหน่งไม่ได้ครับผมผมจำได้แต่คนข้างๆนะครับ ไปด่านต่อไปที่ผมสุ่มมาเจอก็เป็นด่านหมานะซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะมันจะมีแต่ skill หมาที่มันจะแรงๆนะครับผมก็คือเราจะต้อง พยายามเคลียร์ไอ้ตัวข้างในก่อนนะครับผมเหลือ mechanic ผมขึ้นไว้ดีกว่านะมันจะอธิบายไม่ทันคลิปนะครับผม ก็คือมันจะมีสองฝั่งอะทางแยกสองฝั่งนะเราก็คุยกับในตี้ว่าเขาจะไปฝั่งไหนหรือถ้าเราลงไม่เป็นเนี่ย ก็ตามเพื่อนๆไปนะไม่ต้องทำอะไรนะตามเพื่อนๆไปเขาไปตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับผมแล้วก็พยายามตีนะครับผมซึ่งตรงเนี้ย มันจะต้องมีพาราเนี่ยยืนดึงมอนสักคนหนึ่งนะครับ แต่ในเนี้ยมันคลิปเป็นวันแรกๆเนี่ยคนเขาลงยังไม่ค่อยเป็นนะก็ พยายามมั่วๆอยู่นะตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะว่าให้ทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเขาจะสั่งให้พาราเนี่ยดึงมอนไว้นะแล้วก็ลากไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง mechanic เดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับจะได้ไม่งงนะในคลิปมันอาจจะมึนๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วพอมันดึงมอนอะไรได้เรียบร้อยเนี่ยมันก็เป็นการยัด damage เข้าไปแล้วนะแล้วก็คอยหลบ skill หมาสักนิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม อ่าโอเคสำหรับด่านต่อไปที่ผมเจอก็เป็นด่านวัวนะครับซึ่งด่านนี้ก็ ไม่ค่อยยากนะพยายามตีเสาเคลียร์เสารอบๆนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ระวังวัวที่มันวิ่งมานะไอ้บอสวัวตัวนั้นนะครับอย่าวิ่งไปโดนนะครับผม พยายามดูนะครับแล้วก็เคลียร์ลูกน้องเคลียร์เสานะครับผม คือด่านเนี่ย mechanic มันก็วนๆอย่างเงี้ยนะครับเคลียร์เสาก่อนอันดับแรกนะแล้วก็พอเหลือเสาสุดท้ายเนี่ย ให้มารวมกันแล้วก็ Highlander อะไรก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปอัดบอสนะเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่บอสปล่อยวัวมาแบบนี้นะครับผมมันก็ทำให้ตายได้นะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยตายไปสองนะครับ ซึ่งเนี่ยคนมันลงรอบแรกๆมันจะยังไม่ค่อยรู้ mechanic นะครับมันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละนะ แต่ถ้ามาลงช่วงเนี้ยนะมันก็จะง่ายหมดแล้วนะทุกด่านเลยนะครับผมง่ายหมดแล้วคนรู้ mechanic หมดแล้วนะครับ พอเราเคลียร์เสาหมดเนี่ยมันก็จะมาที่วัวแล้วนะครับผมก็อัด damage ไปนะครับผมแล้วก็คอยหลบ skill นะแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ระวังตอนมันจะ ทำให้เราเต้นด้วยนะเราก็แค่ขยับไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสโดน skill มันเหมือนเดิมนะต้องให้เพื่อนมาแบบคอยปกป้องนะครับผมพยายามเคลียร์น้องรอบๆนะครับ ก็สำหรับรอบนอกนะครับผมด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นโกเลมธาตุไม้นะครับผมหรือว่าธาตุพืชอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวเขียวๆนะครับผมมันจะบังคับว่าเป็นด่านนี้นะครับ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมันจะให้แท้งเนี่ย ดึงโกเลมขึ้นไปนะครับผมล่อให้ไป อยู่แถวๆตรงแท่นนะครับแล้วเราก็อัด damage ไปนะครับผมซึ่ง phase มันก็จะวนไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีจังหวะที่โกเลมมันจะปล่อยหมอกมาทั้ง map นะครับผม ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีประกาศขึ้นกลางจอเช่นเคยนะครับผมก็คอยดูไว้นะครับ หรือง่ายๆก็ตีไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วคอยสังเกตนะอยู่ใกล้ๆทางขึ้นไว้นะครับผม ประมาณนี้นะเนี่ย จะเห็นว่าเราพยายามเล่นใกล้ๆทางขึ้นนะครับพอมันประกาศปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นได้ง่ายๆอย่างนี้นะพอมันหมอกมาเราก็ ไม่โดนอะไรนะครับผมอันเนี้ยทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมี phase ที่มันพักนะจะเสกลูกน้องออกมา แล้วก็เคลียร์ไปนะครับไม่มีอะไรเลยนะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนอีกสองด่านที่ผมสุ่มไม่เจอนะครับผมก็จะเป็นด่านกิ้งก่านะครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งนะมันจะเป็นหลุมดูดตรงกลางนะก็พยายาม อย่าโดนหลุมดูดเข้าไปนะครับผมส่วนด่านกิ้งก่าเนี่ยมันจะเป็นกิ้งก่าสามตัวนะหลักการมันก็คือเคลียร์ให้มันตายพร้อมๆกันนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่หลังๆมันเนี่ยเขาจะยัด damage ให้มันตายไปเลยนะครับผมกด ulti อะไรให้เรียบร้อยนะยัดไป แป๊บเดียวมันก็ตายพร้อมกันอยู่แล้วนะครับผมพวกนั้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแล้วก็ด่านดูดเนี่ยก็พยายามอย่าโดนดูดไปตรงกลางแค่นั้นเองนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์สำหรับตี้นอกนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทำไม่เป็นก็พิมพ์บอกเขาไปก็ได้นะครับผมเราไม่รู้ว่าทำยังไงก็พิมพ์บอกเขาไปนะหรือว่าวิ่งตามเขาก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับรอบนอกนะครับผมคลิปต่อไปก็เป็นแกนกลางนะครับ